กับข้าวครับกับข้าวมะม่วงโดนัทกินไหมครับข้าวโป่งมะม่วงโดนัท
เอามือหน่อย
รักรัก
อืมโคตรโรแมนติก
โรแมนติกแมนติกแมนติก สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HI-END Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมีภารกิจนะครับผมมาแกล้งพี่เมย์กันละกันนะจ๊ะน้องๆก็คือวันนี้ผมนะครับผมจะไปบอกพี่เมย์ว่าวันนี้เราจะเป็นแฟนกันหนึ่งวันนะครับผมแล้วผมจะพาพี่เมย์เนี่ยไปเดทแต่ระดับผมนะครับผมโอ้โหบอกเลยมีที่ดีๆเยอะขายพวงมาลัยขายโดนัทเออแล้วขายโอ้ครับกับลูกเออถ้าเกิดป๊าป๊ามีแฟนผมเลือกใครเลือกป๊าป๊าใช่ไหมสัญญาก่อนนะสัญญากันก่อนโอเคนะจำไว้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมแบบตอนสุดท้ายต้องเลิกกันท้ายคลิปอยู่แล้วเราจะมาดูว่าลูกจะเลิกใครด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาพี่เมย์ไปเดทหลอกพี่เมย์ว่าเอ้ยวันนี้เป็นแฟนกันเดี๋ยวจะแบบว่าพาไปดินเนอร์พาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ตามนั้นนะครับพวกคนนะเดี๋ยวพี่เมย์มาเมื่อไหร่เราจะไปบอกพี่เมย์ไป แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอก
โอ๊ยไม่พอเลย
ว่า ว่าเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไง
มีคนช่วยร้องเหรอ
ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักแม่จนไม่อาจจะถอนตัว
กัน
เรียกพี่อู๋สิ เออวันนี้พี่อู๋จะพาไปถ่ายคอนเทนต์หนึ่งสนุกสนานเลยอยากให้น้องเมย์อาบน้ำมาเนี่ยแต่งตัวสวยๆ
ใช่สวยมากพาไปไหน
โอ้ย วันนี้คอนเทนต์เนี่ยคนทางบ้านขอมาว่าให้เราอ่ะเป็นแฟนกันหนึ่งวัน
จริงเหรอ
เออ
โอ๊ย
เป็นแฟนกันหนึ่งวัน
พี่สิ
ยังไม่เป็นแฟนกันไงเดี๋ยวเป็นแฟนกันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพูดนุ่มๆภารกิจของเราก็คือจะไปออกเดทกันข้างนอกเออ มันเกิดแล้วกูขี้เกียจ โอเคใช่ผู้หญิงมันต้องจีบกันก่อนใช่ไหมครับทุกคนนะจีบกันแบบนี้แบบโอ้โหมันทำทำไม่ลงนะครับทุกคนนะนะไม่ไหวนะครับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราไปจีบกันในเกมก่อนเริ่มเลยดีกว่ามาโอเคและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Hotel Hideaway นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นเกมมือถือสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store และ Play Store นะครับทุกคนก็คือห้องนี้เป็นห้องนอนของผมครับทุกคนนะเราสามารถแต่งห้องเลยนะคะได้ตามใจเราต้องการเลยนะนี่ตั้งไว้กลางห้องเลยแล้วกันนะครับผมอ่า แสดงความดีใจนิดนึงนะครับผมนะได้ม้าหมุนมาแล้วน้องๆคือตอนนี้ผมแต่งห้องนะครับผมรู้สึกเหมือนกลิ่นอายคล้ายๆเกม The Sims เลยนะครับทุกคนนะคือสามารถแต่งห้องแล้วก็ปรับองศากล้องได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเพื่อนๆอ่าห้องผมเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมไปหาพี่เมย์แป๊บนึงไปจีบสาวกันก่อนดีกว่า สาวเมย์อยู่ไหนสาวเมย์ อ่าเจอแล้วสวัสดีค่ะชื่ออะอะไรผิดผิดชื่ออะไรจ๊ะ เนี่ยจีบกันนิดนึง ชื่อเมย์ค่ะเฮ้ยชวนสาวนั่งนิดนึงเออนั่งก่อนนั่งก่อน มีแฟนยังครับเออ ยังค่ะโสดอ้าวเฮ้ยดูหน้าแล้วผมนี่ไม่แปลกใจเลยครับ เอาร้องไห้เลยโอ้ยทำตัวยังไม่ถูกเลยผมร้องไห้เลยร้องไห้แล้ว เอาเป็นแฟนกับผมไหมเป็นแฟนกับผมไหมครับอ่า เอาเป็นเลยเหรอโอ้โหง่ายจังวะ เป็นง่ายมากดีเลย โอ้ งั้นมาเรามาจุ๊บกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนนะการแสดงท่าทางของเกมนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับลากปุ่มไปตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะแสดงท่าทางกับเพื่อนนะครับร่วมกันเนี่ยเพื่อนต้องเลเวลเก้านะครับแล้วก็ต้องเป็นเพื่อนในเกมนะฮะเดี๋ยวผมจุ๊บให้ดู นี่ ระบบในเกมครับก็มีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นอัพเลเวลตัวละครเพื่อปลดล็อกเสื้อผ้าทรงผมแล้วก็ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมชวนเขาไปชายหาดหน่อยละกันนะครับทุกคนนะคือ location มีเยอะมากนะครับทุกคนนะมีหลายห้องมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปชายหาดกันหน่อยอ่ะคุณไม่หายไปไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้วครับทุกคน ก็เกมนี้นะครับผมมีระบบอัพเลเวลเพื่อปลดล็อกตัวละครนะครับผมแล้วก็เสื้อผ้าทรงผมแล้วก็มินิเกมต่างๆในเกมนะครับผมห้องต่างๆในโรงแรมหรือว่าถ้าเกิดเก็บสะสมชุดเสื้อผ้าครบเนี่ยสามารถไปแลกเพชรได้นะครับทุกคนนะแล้วเพชรเนี่ยสามารถซื้อทุกอย่างได้ในเกมเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสี่กันยามีคอลเลคชัน Private Cove นะครับธีมโจรสลัดก็เนี่ยสามารถเปิดใน Loot Box นะครับผมแล้วก็กดค้นหานะครับผมแล้วพิมพ์ว่าเกาะโจรสลัดนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผมนะมันจะเป็นห้องใหม่แนวธีมแบบโจรสลัดนะครับทุกคนนะ แน่ ประมาณนี้นะครับผมมันหลากหลายอย่างมากเลยว่ะก็จะมีเรือเล็กเรือใหญ่เดี๋ยวผมขึ้นเรือใหญ่ให้ดูป๊าบขึ้นไปอ๋อมีการจุดพลุด้วยนะครับผมเราสามารถแสดงเล่น action กับเครื่องต่างๆได้เลยนะครับอ่ะผมมานั่งกับปลาหมึก อ่ะอ่ะคุณเมย์มาละคุณเมย์โอ้ เอาวิ่งไปไหนแล้วอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหถ้านั่งไทชิวไปหรือเปล่าอ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปที่ Oasis Lobby นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่อยากหาของเสื้อผ้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะก็มาตรงนี้เลยนะครับผมนะกดเข้ามาแล้วก็สุ่มของได้ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ปัดไปปั๊บอ่าผมเปิดกล่องให้ดู แล้วเวลาเราได้เสื้อผ้ามานะครับผมมันก็จะอัปเกรดเลเวลเราไปด้วยนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ครับทุกคนนะหรือว่าจะแบบอีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดหาของตกแต่งแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับผมเอาไว้แต่งห้องได้ที่ Carpenter Option นะครับผมเนี่ยเรากดเก็บลังเลือกลัง Carpenter เนี่ยอ่ะผมซื้อด้วยเพชรแล้วกันนะครับทุกคนเนี่ยของเงินผมเยอะเงินผมเยอะในเกมนะครับผม นี่แล้วเราก็เลือกไปที่กล่องที่เราซื้อมาแล้วกดเปิดได้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้ไอเทมนะครับผม rare มาแต่งห้องของเราสวยๆเลยนะครับทุกคน นี่ไขกุญแจนิดนึง ประมาณนี้เลยเกม Hotel Hideaway นะครับเกมนี้เป็นเกมโซเชียล เอ็ม เอ็ม โอ นะครับทุกคนนะคือเราสามารถไปพบปะผู้คนพูดคุยทำกิจกรรมกันในเกมได้เลยนะครับและยิ่งสำหรับคู่รักนะเราสามารถแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเครื่องประดับมากมายในเกมแต่งห้องตามใจเราต้องการได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้เราก็เป็นแฟนกันแล้วนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราพากันไปเดทนอกเกมเลยแล้วกันนะครับผมลุยเลยจ้า มาควงควง มาอีเอ๋อ ตามพี่มาอีเอ๋อเดี๋ยวพาไปกินข้าวนะครับทุกคน
ค่ะเอาร้านหรูๆเลยนะ
ร้านหรูๆร้านหรูๆเลยระวังรถชนตาย เฮ้ยรถติด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่
พี่พี่ขายอะไรครับนี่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 มีกี่ลูกครับคุณพี่
อยู่อยู่ตรงนู้นมีอยู่
มีกี่ลูก
มีแปดลูก
เอาแปดลูกเลยครับเอาให้หน่อยครับเดี๋ยวผมรอนี่เดี๋ยวมะม่วงแปดลูก
ละเท่าไหร่ครับ ละยี่สิบ
สิบสองอันอะไรยี่สิบเอาสิบสองอันเลยครับ
อะไรเหรอ
เอาไม่หิวเหรอ
หิวแต่ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเนี่ยครับผมผมพาแฟนผมมากินข้าวอยู่เซ็นทรัลนะครับทุกคนนะเนี่ยฮะมีข้าวคนทั้งเงินทองต้องข้าวก่อนสิบสองอันยี่สิบคูณสิบสองเป็น คุณแม่ถือไว้
กินได้ห้าใช่ไหม
เอาเย็นนี่แหละกินข้าวเซ็นทรัล นี่อันนี้คุณพี่โดนัทนมสดนะครับผมชุดละเท่าไหร่ครับ
กินจัง
ชุดละยี่สิบบาทเหมือนกัน
เอาหมดเลยครับผมแฟนผมกินเยอะดูตัวมันดิอ้วนอ้วนชิบหายคุณพี่ขอบคุณครับเอาหมดเลยครับผมแฟนผมกินเยอะดูตัวมันดิเงินเดี๋ยวผมเอาไปให้อีก
คุณทำไมมันเด็กอย่างนี้อ่ะ
อะไรนี่แหละเดทเขาก็เดทกันอย่างนี้แหละปกติก็เดทกันแบบไหน
กินข้าวดูหนัง
เอาก็แฟนกูทำงี้ปกตินี่ฮะเนี่ยไปไถนาก่อนหน้านี้ไปไถนาเอ้าอนาคตแบบว่าเศรษฐกิจโอ้โหเราจนทำไงอีเอ๋อไปเลยอีเอ๋อ เต้นเรียกลูกค้า กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวกับข้าวพี่ครับ อันนี้ชุดละยี่สิบครับแต่ว่าคุณพี่ต้องเดินทางปลอดภัยนะครับผมรักคุณพี่ผมให้ฟรีผมให้ฟรีครับผมให้ฟรีเดินทางปลอดภัยครับคุณพี่ คุณพี่เอาไปเลยครับคุณพี่ขอมือหน่อย
ขอมือหน่อย
รักรัก เช่นกันครับขอบคุณครับผมเอาไหมครับกินไหมครับคุณพี่ ฟรีฟรีอ่า
<laughs>
คุณพี่เอามาเลยเดินทางกินด้วยกันนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับโชคดีมีแฮงขอมือหน่อยคุณพี่ผมเรียนนะครับ
จุ๊บ
เจอกันครับพี่สวัสดีครับผมโดนัทไหมครับโดนัทอร่อยอร่อย
เฮ้ยพี่เขาเปิดแล้ว
เร็วๆ สิบวิสิบวิ
อร่อยครับ
อ่ะอันนี้ราคาโดนัทนี่อร่อยอร่อยนี่
อ๋อ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วเอาคุณพี่เอาผมคืนดีกว่าผมไม่เอาดีกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับไป
ไปไปเขียว
เราต้องขายทุกคัน
ตอนนี้กำไรมาแล้วครับผม
กำไร
กำไรมาแล้วเห็นเห็นไอ้แฟน
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยนะ
ใช่
มันคือโดนัทนมสดนะครับทุกคนนะโคตรอร่อยเลยอ่ะเฮ้ยมะม่วงมาแล้วมะม่วงมาแล้ว
โอ้มาแล้วไปไฟ
เอา
โอ้
ไฟแดงแล้วเราไปตรงข้างหน้าเลยไหม
เราได้มะม่วงมาแล้วนะครับทุกคนนะ
เยอะมาก
เยอะมากเลย
ลูกค้าอาจจะเป็นผู้ชายไง
ไหนพี่เมย์ลองดิลองสวัสด
อ่ะพี่เมย์เอาลองซิลองซิ
สวัสดี
slow slow เฮ้ยเดี๋ยวลองขายแบบจริงๆดูว่าจะขายได้หรือเปล่าข้าวโป่งมะม่วงโดนัทกินไหมครับข้าวโป่งมะม่วงโดนัทข้าวโป่งมะม่วงโดนัทครับท่านผู้ชมกินไหมครับเอาตะโกนสิอีเอ๋อ ตะโกนสิ
พี่ซื้อหนูหน่อย
เอาเลยไม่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 พี่ผมผมผมเอากำไรเป็นน้ำใจครับผมอันนี้ผมให้ครับขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณมากครับพี่โอ้ยกำไรวันนี้กำไรก้อนแรกของเรา กินอะไรครับเอาโดนัทไปกินไหมครับอ่ะ โดนัทขอบคุณครับ
คันนี้คันนี้คันนี้
อันนี้คันนี้
พี่เมย์ไปเลย
มะม่วงครับพี่อันนี้โดนัทครับ
ค่ะ
โดนัทครับพี่อันนี้เงินยี่สิบเอาไปด้วยพี่ ไอ้ขอบคุณครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาไปเลยพี่ขอบคุณครับ ผมผมขายอย่างนี้แหละพี่ พี่พี่ อร่อยพี่อร่อยอร่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยวันนี้ขายดีเว้ยจะหมดแล้วเว้ย เอาไปเลยพี่โอ้ยขายดีเว้ยโดนัทโดนัทโอ้ยขายดีนะพี่เนาะ โอ้ขายดีนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่คบกับพี่เมย์มาแม่งคนรวยอ่ะครับผมขายดีว่ะ
ดีมาก
โอ้ขายดีเกินแบบ
อันนี้ไม่เอาแล้ว
แป๊บเดียวจะหมดเลยแป๊บเดียวจะหมดเลยนะครับตังกูนี่แหละขายแพงมากเลยศูนย์บาทเอาไปเลยพี่
พี่เมย์ยังไม่ ครับผมขอบคุณมากครับผม
โอ้ครับศูนย์บาทพี่ขายแพงๆ เอาเอากี่บาทพี่ศูนย์บาท
ไม่มีสตางค์อ่ะขอบคุณมาก
โอ้ไม่เป็นไรไม่มีสตางค์ไม่มีผมมีน้ำใจไปไฟแดงร้อยยี่สิบวิเออมา
พี่ซื้อหนูหน่อย
ดูดิเขาว่าจะซื้อไหมพี่พี่กินไหมมะม่วงข้าวโป่ง
ยี่สิบบาท
พี่เคยกินไหมครับอ่ะพี่เคยคิดนานอย่างนี้อ่ะพี่เอาเอาไปกินแล้วก็คิดก่อนนะพี่ป่ะแล้วขอบคุณครับเอาไปกินแล้วพี่ก่อนขอบคุณครับพี่เขาคิดนานนะครับผมเดี๋ยวเขาไป บริการแท็กซี่นี้โชเฟอร์รู้ไหมครับว่ากินฟรีครับพี่
โอ้ยขอบคุณครับ
กินฟรีโอ้สุดยอดเลยครับแต่ว่าขับรถโดยปลอดภัยครับพี่
ครับขอบคุณมากครับผม
น้องมา
ค้าหน่อยครับ
เอาลูกค้าเอาไหนเอาลูกค้าไหน
เหรอ ไหนคนไหนคนไหน
เอานี่นะครับนี่ครับครับโอ้ตายแล้วขายดีนะครับผม อุ้ย อันนี้ซื้อจริงอะไรยี่สิบใช่ไหมครับเอาอะไรครับโอเคน้องจะซื้อยี่สิบพี่ให้สองเลยแล้วก็พี่ไม่คิดเงินครับก่อนพี่มาครั้งหนึ่งมาก่อนพี่มาครั้งหนึ่งโอ้เก็บเงินไว้นะครับ บ๊ายบายอุ้ยขายดีไม่ไหวแล้วนะผู้ชมพี่คุณพี่ขายยาคูเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ถุงละร้อยใช่ไหมผมซื้อสองถุงเลยอันนี้ถุงละร้อยนะครับผมนะใครจะรับยาคูก่อนเดินทางไหมครับพี่ คุณพี่หิวน้ำไหม อยากกินยาคูไหมคุณพี่
หิว
นี่เลยผมให้ เอาไปเลยครับผมขอบคุณครับโอ้ผมรวยสุดๆเลยพี่วันนี้ขายดีสุดๆเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปนี่มานี่มานี่
ไปไฟเขียวละ
พี่เตี้ยผมอุดหนุนพี่เตี้ยไปสองร้อยนะครับผมผมไม่อยากแจกฟรีแล้วผมช่วยพี่เตี้ยละกันแต่ว่าผมซื้อพี่เตี้ยอยู่นะแต่ผมให้พี่เตี้ยไปขายต่อ เหนื่อยไหมพี่เตี้ยทำงานเดี๋ยวทุกวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเนาะแต่ว่ามีความสุขใช่ไหมครับ นี่นี่ผมกับแฟนผมมาทำความดี
ใช่
แฟนผมสวยไหมพี่เตี้ยบอกความจริงไป
สวย
โอ้ยโกหก
เอาพูดความจริง
อันเนี้ยมึงอย่าไปให้เขาเลย
ก็ถือมาถือมา
ไอ้เตี้ยพี่เตี้ยเอาไปกินเถอะพี่เตี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับมา โอ้โห เป็นฉากที่โรแมนติกนะครับท่านผู้ชมกลางสี่แยกไฟแดงอะครับโอ้โห นี่แฟนผมแฟนผมสวยไหมครับ โกหกอีกแล้ว
โคตรโรแมนติก
โรแมนติกแมนติกแมนติก อ่ะท่านผู้ชม อ้าว
โดนหลอกอ่ะ
วัน โดนหลอกอะไร มันหลอกอะไรครับผม
แต่งตัวเป็นผัวจะมากินข้าวที่เซ็นทรัลนะ
อ้าวแล้วนี่มันไม่กินข้าวตรงเซ็นทรัลตรงไหนนี่เซ็นทรัล นี่แหละกินข้าวที่เซ็นทรัลนะครับผมนะ สบาย เวลาบอกเลิกแล้วนะครับผมนี่คือแฟนผมวันนี้นะครับทุกคนนะใครจะดูแลลูกตัวไหนมาดูซิเราต้องให้ลูกๆนะครับผมตัดสินใจเอาเองใช่ไหมครับทุกคนว่าลูกๆเนี่ยจะไปอยู่กับใครนะครับผมพี่เมย์มายืนนี่พี่เมย์มายืนนี่อ่าอย่าเพิ่งนะเริ่มจากอาฟงก่อนนะครับผมสามสองหนึ่งอาฟงฟองมาหาป้าหน่อยลูกมา มาลูกมาลูกมาโอ้ฟงครับโอเค ผมได้อาฟงแล้วนะครับทุกคนมาดูกันว่าฟันฟันจะเลือกใครนะครับโอ้โหแค่มองก็รู้แล้วอะนี่แค่แค่มองก็รู้แล้ว มองมาป๊าป๊าตู้จะมาป๊าป๊าแล้วมาสามสองหนึ่งฟันฟันมาหาป๊ามาลูกมา
นี่ป้าลูก
ฟันมา โอเค
สองตัวแล้วว่ะ
มามาสามสองหนึ่งฟองหาป๊ามาฟองมาฟองมานี่ น้องฟังไปอยู่กับอีเอ๋อเลยนะ น้องฟังเอ๋ออยู่กับเอ๋อมันไม่รอดหรอกน้อง มันยังเหลือกังฟูอยู่ไปไปก่อนจบคลิปไปเอากังฟู นะครับทุกคน ไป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  ไปไปไปกังฟูไปอยู่กับพี่เมย์ไป กังฟูไปอยู่กับอีเอ๋อไป กังฟูไปอยู่กับอีเอ๋อเลยไปไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องอยู่กับป๊าป๊าไม่ต้องเลือกป๊าป๊านะกังฟูไปอยู่กับอีเอ๋อเลย ไปอยู่กับอีเอ๋อไปโอ้โห โอ้รักป๊าป๊าเหรอเออแต่ไปอยู่กับอีเอ๋อหน่อยอีเอ๋อจะร้องไห้แล้วไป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 กังฟูมาลูกมา เฮ้ยไปนู่นดีกว่าให้พี่เมย์ไปแล้วกัน ก็ก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าแบบว่าเป็นพ่อที่ดีครับผมลูกก็ต้องรักเป็นธรรมดามาลูกมาหาป๊าป๊ามากังฟูครับหาป๊าป๊ามาฟูมา ว้าว โอเคครับทุกคนนะครับผมนะลูก ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นแฟนกับพี่เมย์หนึ่งวันนะครับทุกคนนะเรียกว่าเป็นแฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับผมยังไงฝากทุกคนกดติดตาม ไอ จี Facebook YouTube แล้วกดกระดิ่งแล้วกันนะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจสองช่องทางแฟนเพจอู๋จุน HI-END แล้วก็อู๋จุนเกมเมอร์นะครับผมแล้วที่สำคัญนะใครที่อยากเล่นเกม Hotel Hideaway นะครับผมตอนนี้นะฮะดาวน์โหลดได้เลยครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วช่วงนี้นะครับทุกคนนะมีของตกแต่งเซตใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะสนุกสนานนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็ขอตัวไปพักก่อนละกันนะครับทุกคนนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ